สวัสดีค่ะ ตอนนี้ Peemai อยู่ญี่ปุ่นแล้วนะคะ อยู่ Osaka ค่ะ ตอนนี้เมื่อกี้นี้เพิ่งมาถึงโรงแรมมาถึงดึกแล้วเนาะ ก็มาขึ้นรถ shuttle bus ที่โรงแรมค่ะ เพื่อกำลังที่จะไปสถานี Osaka station กัน วันนี้ไปหาอะไรกินแล้วก็ไปหาที่ถ่ายรูปด้วยเนาะ ต้องรีบๆหน่อยนะคะ มีเวลาอยู่ที่นี่2วันเอง แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยต้องไป ทำ flight ไปนาริตะด้วยค่ะ แล้วก็เดี๋ยว Peemai ค่อยกลับมาถ่ายให้ดูว่าอยู่โรงแรมอะไร เพราะว่า โรงแรมที่อยู่เป็นโรงแรม Hyatt Regency Hotel นะคะ ค่อนข้างจะแบบหรูเลยทีเดียว นะตอนนี้ก็อยู่บนรถบัสให้ดูนะ คนนงญี่ปุ่น เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูเรื่อยๆค่ะ พูดดังไม่ได้ เดี๋ยวเขาด่าเอา ลอดอุโมงค์ยาวมาก ตื่นเต้น <laughs> ดูนู่นดูนู่น ชิงช้าสวรรค์ใหญ่มาก ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกัน หมายถึง ไม่รู้ว่าสถานที่นั้นเรียกว่าอะไร ตอนนี้เราอยู่ที่ สถานี อะไรสักอย่างที่ Osaka station นะคะ เรากำลังจะไป นันบะหรือว่าชินไซบาชิกันนะคะ หาอะไรกินก่อนเนาะไปถึงนู่นอะหิว
Less than 10 minutes.
อีเพื่อนค่ะ อีกคนนึงค่ะ ไป หัวเถิกมากเลยอะยังไม่ได้สระผม รีบออกมา นี่คือสภาพรถไฟของที่นี่นะคะ แล้วก็นี่ตั๋วเล็กๆ ซื้อมา230 เยน เป็นเงินไทยเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ230 เยน มีเงินอยู่ในตัวตอนนี้จะจำกัดนะ ใช้อยู่แค่ 7,600 <laughs> จะรอดหรือเปล่า อาหารมื้อนึงก็เป็นพันละ เดี๋ยวดูกันว่าจะไปกินอะไรมาถึงแล้วนะคะจินไซบาชิ ตัวเล็กๆแบบนี้มันน่ารักมากเลยนะหย่อนลงมาในนี้ อ๋อไม่ต้องรับเพราะว่ามันหมดไปแล้วอุ้ยอยากเก็บตั๋ว
ทำเป็นหายดิ
โอ เค อันนี้เบียดป้าป้า original นะคะ อุ้ยเห็นรูปป่ะ นี่ เห็นป่ะ นี่เบียดป้าป้าถ่ายรูปให้ดูนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึง กูริโกะนะคะ ต้นแบบที่ว่าใครมาที่ Osaka ก็ต้องมาถ่ายกับอีกูริโกะตัวนี้แหละนี่ เขาบอกว่ามันมีที่มานะ เหมือนกับว่ามันเป็นขนมให้พลังงานใช่ป่ะ มันก็จะเรียกว่าไกลโคเจนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะ แต่ว่าคนที่นี่ออกเสียงไม่เป็น ก็เลยออกเสียงกริโกกริโก มันก็เลยกลายเป็นกริโก แต่ว่าคนไทยเรียกกูริโก ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ เดี๋ยวคงเดินแป๊บเดียวอะไรเงี้ย เพราะว่าวันนี้มาตอนดึกแล้ว เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินด้วย ไม่ได้เอากล้องมา ไม่ได้เอาอะไรมาทางนั้น หลังจากถ่าย กูริโกะไปเสร็จแล้วนะคะ ก็มาเดิน เขาเรียกย่านอะไรทน โทบุริอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่ใช่โกบุรินะ นี่นะคะ เป็นย่านที่แบบเรามาเดินกัน ก็นั่งหาอะไรกิน พูดอะไรไม่รู้เรื่อง วันนี้เรา หิวกันมากนะคะ เพราะว่าอยู่บนเครื่องก็แทบไม่ได้กินอะไรเลย
นี่มีเวลาตั้ง9 ชั่วโมง
มีเวลาตั้งเยอะแต่อ๋อเป็นแกลลี่ไง ทำนู่นทำนี่นับอีกอะไรอีก เป็นแกลลี่อีกแล้ว เป็นบ่อยมาก ต้องลบสีปากออกไม่ชอบสีนี้ เฮ้ย เจอปลาปักเป้าที่เขาถ่ายรูปกัน อยู่ตรงนู้น นี่ไง นี่ไง
อันนี้ไง
นี่คือปลาหมึกยักษ์ แล้วก็ปลาปักกระเป้าหนุน นะ ก็คือจริงๆแล้วมันเป็นถนนแบบเชื่อมกันนะคะ เดินเหมือนสยามนั่นแหละ แล้วเขาแบบการ presentation หน้าร้านเนี่ยมันดูดีมากอะไรแบบนี้เนาะ เราจะมากินราเมงร้านนี้ค่ะ เวลาเราสั่งเราก็ต้องกดตู้นะ แต่ตู้นี้เสีย นี่เลือกราเมงที่ต้องการราคาอะไรแบบนี้ แล้วก็จ่ายเงิน ง่ายมาก ส่วนตรงนู้นมี เขาเรียกอะไรนะ ทาโกยากิอ่ะ แต่เขาบอกว่าทาโกยากิที่นี่อร่อยมาก แต่ยังไม่ได้ลองเลย ตอนนี้ดึกแล้ว สั่งกัน สรุปไม่ได้กินร้านนั้น เพราะว่าร้านมันเล็ก แล้วก็แบบต้องสั่งคนเยอะอะไรอย่างงี้ เห็นปูไหม ปูยักษ์ ปูตัวเล็กขยับได้ด้วย แต่ว่า ปูมันแพง ต้องประหยัดค่ะ เดี๋ยวจะกลับกรุงเทพกลับลีฟเอาเงินไว้ไปกินส้มตำดีกว่านะคะ กินอะไรกันคะ
ปิ้งย่าง
มีเป็นถ้วยๆมีอะไรด้วยเห็นบ้านเยอะแยะเลย
มันปิ้งย่าง
เอาเหรอ น่ารักไหม เป็นละคูน เดี๋ยว Peemai มาถ่ายรูป ให้ดูตอนกลางวันอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้มาหาอะไรกินก่อน ร้านนี้นะคะเราก็จะมาสั่งตามตู้กด เลือก noodles ก่อนเอา noodles อะไรแล้วก็แบบมันจะมีท็อปปิ้งก็จะมีให้เลือกมีพวกไข่ หน่อไม้หมูอะไรแบบเนี้ย
มีข้าวด้วย
ดีเลือกเองแล้วก็เข้าไปรับของข้างในนั่งกินข้างในนะคะ กดไปแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงกดอันนี้ไปแล้วแล้วก็กดอะไรนะท็อปปิ้งมันก็จะลงอีกกระดาษ2ใบแล้ว2ใบแล้วก็น้ำ soft drink เอาอะไรข้างในก็ได้ใช่ไหม soft drinks อีก200เหลือเงิน100เยน นี่
มาค่ะ
กว่าจะกดกันได้ยืนมองกันนะคะ เด็กบ้านนอก3ใบที่ Peemai เลือกมาก็จะมี noodles 1อัน มีไข่ต้ม1อัน แล้วก็น้ำอีก1อันกดกดกดลงมามันก็จะลงมานะคะ ก็เมื่อกี้หย่อนไป 1,000 เยนเหลือมา100เยน เดี๋ยวไป calculate ให้ว่าเท่าไหร่ ขอแอบถ่ายของเพื่อน อันนี้ มันคือ black soy sauce อะไรสักอย่างนะคะก็มาแบบมีคากิมาเลย ไข่เพิ่มเอานี่ก็เพิ่มเอาใช่ไหมมันถึงได้เยอะขนาดนี้ สนนราคารวมโคกด้วยแล้ว 1,000 พอดีค่ะ 1,000 เยนเท่าไหร่วะ
1,000 เยนก็400
400 บาท ส่วนอันนี้เป็นข้าว
คิดแบบ100 เยน40เลย
เขาเรียกข้าวอะไรอ่ะ
ข้าวหน้าหมู
ข้าวหน้าหมูธรรมดาเพิ่มกิมจิ
ไม่เพิ่มมันอยู่ในนี้อยู่แล้ว
เท่าไหร่
500
เนี่ย 200
200 700
700 เยนคนที่กินถูกสุดเฮ้ยถ้าอยู่ในรายการอะไรนะ รายการที่ประหยัดอ่ะญี่ปุ่นเนี่ยญี่ปุ่น
เออไอเกาหลี
ชีชนะค่ะ ชีชนะ ของเรายังไม่มาเพราะว่าลืมส่ง ticket ให้
เหมือนกับเก็บถ่ายรูป
ไม่นึกว่าแบบมันเป็น ticket ของเราไงนึกว่าแบบว่าข้อมูลมันลิงก์ไปข้างในเรียบร้อยแล้วแหมต้องเอามายื่นอีก มาเวลของ Peemai <laughs> เพิ่มไข่ต้มไป1ฟองไข่ต้มราคาเท่าไหร่นะ
100
100 140ไข่ต้มลูกละ40 บาท
กินให้หมดนะห้ามอึ3 วัน
ใช่ <laughs> ห้ามอึ ของในนี้แพงหมดเลย นี่นะคะ อ๋อแต่ว่าค่ารถไฟก็ถูกสิแค่80 บาทเอง80 90 บาท100อะตีประมาณนั้น100กินแหละ <laughs>